สวัสดีครับผม วันนี้เราก็ จะเดินทางไปยัง สมุทรปราการนะครับผม เดินทาง มายัง มาจากเพชรบูรณ์นะผม ก็จะไป ที่สมุทรปราการนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาได้แล้วประมาณชั่วโมงหน่อยๆนะครับ ออกจากภูทับเบิกมานะครับ มาถึงคลองห้วยนานะครับผมในเพชรบูรณ์นะครับ ข้างหน้าก็จะถึงหุบเขาแล้วนะครับผม บรรยากาศ ก็จะร้อนๆหน่อยนะครับผม แต่ว่า ใส่เสื้อ กันลมมาก็พอประคองไปได้นะครับ บรรยากาศ ก็ถือว่าดีเลยนะฮะ รถก็ไม่เยอะ แล้วก็ไม่น้อยนะครับ พอพึ่งพาอาศัยไปด้วยกันได้นะครับผม ไม่ถึงกับเยอะมาก แล้วก็ไม่ถึงกับน้อยมากนะครับ เราก็ จะเลี้ยวกลับตรงนี้นะครับผม เลี้ยว ซ้ายนะครับ แถวนี้น่าอยู่มากนะครับผม นี่ครับจะเข้ายังสระบุรี โอ้บรรยากาศเอาเรื่องอยู่นะครับผม เข้าวิเชียรบุรีนะครับผม อ่า ชมบรรยากาศการเดินทางนะครับไปกับผมนะครับ ท้องฟ้าก็เหมือนจะครึ้มๆนะผม แต่ก็ไม่เหมือนจะตกนะ ถ้าตกก็ งานเข้าแล้วครับผม แต่ขอวิงวอนอย่าเพิ่งตกเลยนะครับ ปล่อยให้ ข้าน้อยได้เดินทางไปถึงที่พัก ก่อนแล้วค่อยตกนะครับ จากนี้ไปวิเชียรบุรีก็ระยะทางก็ไปอีกประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม เพชรบูรณ์ก็เป็นเมืองที่น่าอยู่อยู่นะครับผม บรรยากาศดีเลยนะฮะ ถ้าอยู่บนภูทับเบิกบรรยากาศก็ โอ้โห จะไปอีกแบบนะครับผมอันนั้นก็อากาศจะเย็นเลยครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีหน้าร้อนนะถ้าอยู่บูอยู่บนภูนะครับ อากาศจะเย็นตลอดทั้งปีนะครับ ส่วนจังหวัดเลยก็ส่วนมากก็จะเป็นจังหวัดที่มีภูเขา เยอะซะส่วนใหญ่นะเท่าที่มานะครับ แต่ที่ดูก็จะบรรยากาศดีเหมือนกันนะครับ น่าอยู่เหมือนกันครับ สาวก็มีแต่คนสวยๆนะครับ เท่าที่ขับรถผ่านเจอผ่านมาผ่านไปนะครับ เหมือนถนนเส้นนี้ มอเตอร์ไซค์รู้สึกจะวิ่งแค่คันเดียวนะครับ ก็คือคันที่ผมวิ่งนะฮะส่วนมากก็จะเป็นรถเก๋งรถกระบะกันนะครับ นานๆก็จะมีสวนมาทีนะฮะโดยฝั่งโน้นนะครับ ลมลื่นดีมากครับผมข้างถนน ต้นไม้ก็ ฝนตก ทำให้ ต้นไม้ก็เฉียวชุ่มนะครับผม ทำให้ทิวทัศน์การเดินทางก็ สีสันสดใสครับผม น่าออกมาค้นหานะฮะ ตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมงแล้วนะครับ เราก็ยังเดินทางกันอยู่เลยนะฮะ บนถนน ไม่แน่ใจว่าถนนเลขอะไรนะฮะ แต่ก็จะเข้าวิเชียรบุรีนะครับ เส้นนี้ ผู้คนก็ เท่าที่สัมผัสก็อัธยาศัยดีนะครับผม คน พื้นเพครับผมพื้นเพแถวนี้ หรือว่าผมจะเจอคนที่ดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าส่วนมากที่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 ผ่านนะ ส่วนมากก็อัธยาศัยดีเกือบทุกคนนะครับ สาวๆก็สวยๆนะครับผมมีแต่คนขาวๆน่ารักนะครับ ข้าวก็เกี่ยวหมดแล้วนะครับ วิ่งเส้นในดีกว่าครับผม เส้นนอกรู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยครับผม กลัวหมา นี่ฮะปลูกอะไรไม่รู้นะครับฝั่งโน้น น่าจะถั่วลิสงหรือเปล่า เดินทางไปเรื่อยๆครับผู้ชม จากนี้ไปกรุงเทพก็ประมาณเหลืออีกสามร้อย สามสิบกว่ากิโลนะครับ ถึงนู่นก็น่าจะมี หนึ่งถึงสองทุ่มนะครับอยู่ที่ว่ารถติดหรือเปล่า การเดินทางคนเดียวก็ทำให้เราสามารถโฟกัสไปที่ไหนก็ได้นะครับผม โดยไม่ต้องรอใคร จะไปไหนก็ได้นะครับผมจะไปแวะตรงไหนก็ได้ครับไม่ต้องมารอนะครับผมไม่ต้องมารอกันมาออกันนะฮะ จะแวะกินข้าวจะเข้าห้องน้ำนะครับจะออกกี่โมงจะไปไหนกี่โมงจะไปไหนมาไหนก็ แล้วแต่เรากำหนดเองครับผมไม่ต้องไปรอใครเนาะ ส่วนแผนการเที่ยวก็เราก็ต้องควรวางแผนมาก่อนครับว่าจะไปตรงไหน วางแผนก่อนตั้งเนิ่นๆนะฮะ ไล่เลยครับผมว่าจุดไหนจุดไหน จะได้มีความสุขครับจะได้ไม่ต้องย้อนไปย้อนมานะฮะ พอจบทริปก็ กลับกรุงเทพแล้วก็ไปเริ่ม ไปทำงาน ในสิ่งที่เรารักกันต่อนะฮะ บอกว่างานก็คือเงินเนาะ ไม่มีงานก็ไม่มีเงินนะครับผม ใช้วันหยุดอย่าง คุ้มค่าครับผมสามวันนะครับ กับวันหยุด ถือว่าได้ออกมาผจญภัยนะครับผมบรรยากาศข้างนอกครับได้มาเรียนรู้ วิถีชีวิต ของคนจังหวัดเลยนะครับผม ครั้งแรกนะครับผมที่เข้ามานอนมาอยู่ในจังหวัดเลยนะครับผมมานอนอยู่เชียงคาน ได้มาสัมผัสกับถนนคนเดินนะครับ ก็แปลกหูแปลกตา ไปคนละแบบนะครับมันจะคนละแบบกับอยู่กรุงเทพนะครับผม เพราะว่าอยู่เชียงคานก็ติดประเทศลาวครับติดแม่น้ำโขงเลย ฝั่งหนึ่งก็เป็นเป็นประเทศลาวอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นประเทศ ประเทศไทยนะครับ ข้างๆเลาะริมข้างก็จะเป็นในเรื่องของตลาดคนเดิน ก็จะมีของขายนะผมของขายของกินของใช้ ส่วนมากก็จะเป็น ของ พื้นบ้านนะครับผม ที่เอามาขายกันนะครับ จักรยานก็ไม่แพงนะครับผมที่เช่าห้าสิบบาทเองนะครับ ห้องเช่าก็ไม่แพงด้วยคืนละสี่ร้อย อยู่ในเชียงคานก็ถือว่าโอเคนะครับผม ได้นอน แล้วก็ออกมาเที่ยว ชมบรรยากาศ เดินซื้อของ ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมในทริปนี้ ส่วนทริปหน้าก็ยังไม่รู้นะผมว่าเราจะไปที่ไหนกัน ก็น่าจะกลับบ้านนะส่งปีใหม่นะครับกลับบ้าน เนี่ยก็กำลังพัฒนาผมตัดยงตัดหญ้าครับผม หญ้าเริ่มขึ้นเริ่มเยอะก็จะมี หน่วยงานครับผมของกรมทางหลวงก็มาตัด วัดปู่เจ้า อ่ะช่วงนี้เราก็ผ่านไปก่อนครับผม เราจะยิงยาว ไปกทมเลยนะครับผมจะไม่แวะแล้ว แวะก็คือเข้าน้ำ เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับผม ยาวๆสาดยาวเลยนะฮะ เราก็ยังเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ อากาศก็เดี๋ยวแดด เดี๋ยว ลมนะครับ แล้วแต่ช่วงนะครับ บรรยากาศดีเลยนะฮะ เขตอำเภอบึงสามพัน ไปต่อเรื่อยๆครับผมอีกประมาณสองร้อยกว่ากิโลครับผมถึงจุดหมาย กับการเดินทางครับ ยาวๆ สี่ห้าชั่วโมงนะครับผมไปยังกทมนะครับ กับน้ำมันครึ่งถังนะครับผม วิ่งมาแล้วเกือบเกือบหกสิบกิโล หกสิบโลเจ็ดสิบโลได้ครับผมน้ำมันครึ่งถัง กับการยืนพื้นวิ่งประมาณเก้าสิบ หก เก้าสิบเจ็ดนะครับผม ไม่ได้เค้นอะไรมากมายครับวิ่งแบบ เก้าสิบ เก้าสิบบวกครับผมเดินทาง ไปต่อครับผมยังอำเภอชัยบาดาลอีกหกสิบห้ากิโลนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่แถวท่าแขกนะครับ วิ่งเส้นในดีกว่าครับผม ย่านหมานะครับ เดี๋ยวเพอเพอวิ่งมาตัดหน้า งานเข้าเอานะครับ เจ็บตัวไม่พอหาเจ้าของไม่ได้อีก ยุ่งเลยทีนี้ คันนี้ก็น่าจะไปกรุงเทพเหมือนกันนะครับรถตู้ ก็น่าจะมาจากภูทับเบิกเหมือนกันนะ ซะส่วนใหญ่ครับผมที่วิ่งมาจาก ข้างหลังนะฮะ นี่ก็อุตรดิตถ์ ขนของนะผมน่าจะกลับบ้านนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอ กันข้างหน้าครับผมอัปเดตการเดินทางไปเรื่อยๆนะครับผม บรรยากาศก็ จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวแดดเดี๋ยวร่มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวร่มนะครับผม